รากมะขามยักษ์ครับคุณผู้ชม <laughs> แปลกเท่าไหร่แปลกตรงนี้นี่ เลื่อนมานี่คดนะครับ คดไม้ ตรงกลางอะ อย่างคนตัดไม้ <laughs> คนตัดฟืน เล็งดีดีกว่า ดูตรงกลางนะคุณผู้ชมสวยจังเลย คดมะขาม อันนี้เด่นทางด้านตบะเดชะ มหาอำนาจบารมี ว่าชื่อต้นขาม เกรงขาม ป้องกันอันตราย สิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย เมตตามหานิยมเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เพิ่งจะเจอคดใหญ่ขนาดนะ โอ้ย ถอนแสง อุ้ยหงายหงาย เกือบไปถอยหลังเกือบร่วง ขึ้นไปใหม่ โอกาสนะครับ สวยจังเลยคุณผู้ชมนะ คดขนาดใหญ่ มุมนี้ก็ย้อนแสง ตรงกลางนั่นเป็นสุดจุดศูนย์กลางเลย กลมบล็อกอยู่ข้างในนะ แสงก็เหลือเกิน ก็ถ่ายให้ได้หลายๆมุม อืมเอาละโอเคโชคดีมีเงินใช้เฮงรวยๆสุขภาพดีทั่วหน้าทุกๆท่านพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามฝาก subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องจอยจ้อยพุงกลมกลมด้วย